Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ อยู่ด้วยกันมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับ พกไปไหนมาไหนด้วยถ่ายรูปใช้งานทั่วไป น่าจะถึงเวลาสักทีที่จะมารีวิวกันนะครับ บอกเลยว่าชอบมากนะครับ คือถ้าผมมีงบ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ย ผมซื้อตัวนี้ไม่คิดเลยครับ หลายคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะ QTaymee ถือ Galaxy เอส ยี่สิบสาม อยู่หรือเปล่านะครับ อย่าเข้าใจผิดนี่คือ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนดีไซน์คือแบบสวยหรูเลยเหมือนถือ Galaxy เอส ยี่สิบสาม เลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยหรูไม่พอฟีเจอร์ต่างๆจัดมาเต็มนะครับ ในราคาสุดคุ้มเป็นยังไงไปรีวิวคลิปนี้กันเลย
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย Samsung ก็เปลี่ยนดีไซน์ทั้งหมดเลยนะครับของตระกูล A ด้วย ซึ่งตระกูล A เนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วดีมากๆ เพราะว่ามันดูค่อนข้างเหมือนนะครับหรือว่าเหมือนเลยบางคนดูไม่ออกด้วยกับตระกูล S เลยนะครับ คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยหลายคนทักผิดด้วยว่าเอ้ยอันนี้เป็น Galaxy เอส ยี่สิบสาม หรือเปล่าที่เป็นตัวเล็กสุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับซึ่งดีไซน์ใหม่นี้ทำให้มีความมินิมอลมากขึ้น แต่ว่าดูหรูขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้คือดีมากๆเลย ด้านหลังจะใช้กระจกแผ่นเดียวแบบเรียบนะครับ พร้อมกับเลนส์กล้องที่แยกออกจากกันนะครับ ทำให้ดูมินิมอลมากๆ แถมยังดูสวยหรูกว่า Galaxy A รุ่นที่ผ่านๆมาอีกครับและยังมีงานรายละเอียดอย่างวงแหวนของกล้องด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นแบบเงาแล้วก็เป็นสีเขียวเพื่อให้มันเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี และสีนี้คือสีเขียว Awesome Lime นะครับ หรือว่าสีเขียวมะนาวนั่นเองครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลย เป็นโทนสีที่ไม่ได้เห็นบ่อย แล้วก็ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกว่าสดใสสดชื่นเฟรมเครื่องนี้ทำมาดีเลยนะครับ รู้สึกว่าแน่นแข็งแรงแล้วก็พรีเมียมนะครับ จนเรารู้สึกว่ามันเป็นอลูมิเนียม แต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกนะครับ ต้องแจ้งไว้ แต่อย่างที่บอกก็คือทำมาดีมากจริงๆฮะ แล้วก็ทำมาเป็นสีเขียวด้วย เพื่อให้เป็นสีแบบว่าตรงกับตัวเครื่องอะนะครับ อันนี้ก็ต้องชมด้วยว่าทำมาได้ดีจริงๆนะฮะ ตอนแรกนึกว่าเป็นอลูมิเนียมจริงๆนะฮะ มากับ ยู เอส บี ซี ครับ มีลำโพงด้านล่างขวา แล้วก็มีที่ใส่ซิมนะครับทางด้านบนใส่ได้สองซิมนะครับ ซิมที่สองนี่สามารถใส่ micro เอส ดี card ก็ได้ครับ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้านหน้าก็เป็นกระจกแบบเรียบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ขอบโค้งแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็เป็นเจาะรูตรงกลางเป็นกล้องเซลฟี่นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นขอบจอสีดำบนล่างซ้ายขวาค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะหนากว่าด้านอื่นเลย มาพร้อมกันกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกเจ็ด ครับ กันน้ำลึกได้หนึ่งเมตรสามสิบนาที ตัวนี้การจับถือก็เข้ามือนะครับ ขนาดก็อยู่ในขนาดที่กำลังพอดีเลย ไม่ได้ใหญ่จนล้นมือนะครับ เล่นมือเดียวได้อยู่ น้ำหนักเครื่องก็อยู่ที่ สองร้อย กับอีก สอง กรัมนะครับ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ใช้คลุกคลีอยู่กับ เอ ห้าสี่ ห้า จี ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่โดดเด่นออกมาเลยก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองครับ ที่คงต้องพูดถึงเป็นอย่างแรก มีการอัพสเปคในเรื่องของฮาร์ดแวร์รวมไปถึงซอฟต์แวร์การถ่ายรูปดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยนะครับ มากับเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีกันสั่นนะครับ แล้วก็มี Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา และเลนส์ macro ถ่ายระยะใกล้ที่ ห้า ล้านพิกเซลครับ ที่น่าสนใจคือเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั้นมากับเทคโนโลยี All Pixel Auto Focus ครับ คือสามารถโฟกัสได้ในทุกพิกเซลของเซ็นเซอร์เลย ทำให้การถ่ายวิดีโอนั้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือตัววิดีโอนั้นเหมือนถ่ายจาก Galaxy ตระกูล S เลยก็ว่าได้นะฮะ อันนี้สามารถถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะฮะ แล้วก็มีการกันสั่น โอ เอส ทำงานร่วมกับ อี ไอ เอส นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วนั้นมีการกันสั่นที่ดีขึ้นนะฮะ อาจจะไม่ได้นิ่งเป๊ะนะฮะในโหมด สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส แต่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีนะครับ และที่สำคัญคือถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าความวูบวาบของแสง white balance ต่างๆนั้นนิ่งขึ้นเยอะนะครับ ไม่ได้มีความแบบวูบวาบเยอะเหมือนกับที่ผ่านมาฮะ ถ้าเราเคยเล่นวิดีโอตัวก่อนๆเนี่ย หรือว่ารุ่นเก่าๆเนี่ย จะเห็นว่าเวลามีการเปลี่ยนแปลงของไฟที่รวดเร็วเนี่ย มันจะมีความวูบของแสงอยู่ดีก็มืดเดี๋ยวก็สว่างนะฮะ white balance จะปรับแบบว่ากระทันหันมากๆ แต่ว่าในรุ่นนี้อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ทุกอย่างก็เก็บรายละเอียดได้ดี แล้วก็แสงวูบวาบนั้นไม่มีครับ ส่วนใครอยากได้วิดีโอนิ่งแบบสุดๆเลยสามารถเปิด Super Steady ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น แต่ว่าความนิ่งจะแบบนิ่งเลยอะอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ คือแตกต่างจาก สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ก่อนหน้านี้เลยนะฮะ เห็นความนิ่งแบบเดินถือมือเดียวถ่ายยังไงก็ยังนิ่งอยู่ เมื่อกี้ตอนถ่าย สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ผมก็ถือมือเดียวนะครับ
Test กล้องหน้านะครับ สี่ เค สามสิบ ได้เหมือนกัน ถือมือเดียว vlog โอ้ยแดดแรงร้อนมากตอนนี้ อันนี้วิดีโอเปิด Beauty ได้นะครับ เทียบกับ สี่ เค สามสิบ เมื่อกี้จะเห็นว่าหน้าใสขึ้นเยอะเลย แต่ว่าความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ นะครับ ก็จะได้ความหน้าใสขึ้นในความละเอียดที่ลดลงนะครับ โอ้
ทดสอบถ่าย ไอ จี Story ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเองก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าก็โอเคเลยนะฮะ ไม่มีอาการกระตุกอะไรใดๆนะครับ smooth ดีครับ ส่วนภาพนิ่งบอกเลยว่าว้าวไม่แพ้กันนะครับ ถ่ายตอนกลางวันแสงดีๆ นี่คือได้ภาพขั้นสุดยอดเหมือนกันนะครับ สีก็สดดีนะครับ contrast ดี รวมไปถึง Dynamic Range ก็กว้างมากๆเลย เรียกว่าพัฒนาจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดมากๆ และการถ่ายคนก็ทำงานได้ดีนะครับ รายละเอียดต่างๆเก็บได้ดีเลย เส้นผมต่างๆนะครับ และในนี้ก็สามารถเปิด Beauty ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีทั้งโหมด auto แล้วก็โหมดที่คุณสามารถเลือกปรับรายละเอียดของรูปหน้าได้เองด้วย Portrait เองก็สวยมากๆนะครับ ตัดขอบพ้นได้อย่างสวยงาม เบลอหลังได้อย่างสวยงาม และอย่างรูปนี้อย่างที่เห็นก็คือด้านซ้ายเนี่ยระยะจะใกล้ก็จะเบลอน้อยหน่อย แล้วด้านขวาเป็นระยะลึกเนี่ยเขาก็มีการเบลอที่มากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะฮะ สามารถปรับระดับความเบลอได้เองด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเบลอเยอะไปสำหรับกล้องหลังถ่าย Portrait เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะมาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ที่หลังได้นะครับ คือเปลี่ยนจุดโฟกัสได้เลยนะฮะ ว่าอยากให้ชัดตรงไหนมาเปลี่ยนที่หลังได้เลย แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ความเบลอได้เช่นเดียวกัน มีให้เล่นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ปรับความแรงของการเบลอได้อีกด้วยครับ เลนส์ ultra wide เองก็สามารถทำงานเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ความใกล้เคียงกับเลนส์หลักเนี่ยสีต่างๆก็มีมากขึ้นด้วยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่ามีการพัฒนา แล้วก็มีเลนส์ macro ครับสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ถ้าแสงเพียงพอก็เก็บรายละเอียดได้ดีอยู่ ตัวกล้องหลักเองมี Night Mode Auto นะครับ ก็คือถ้าแสงมืดมากพอเนี่ยมันก็จะขึ้นรูปพระจันทร์ขึ้นมา แล้วก็ถ่ายเปิดชัตเตอร์ค้างนานๆให้เลย ซึ่งผลออกมาก็คือภาพในที่มืดเนี่ยก็สามารถเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้สว่างขึ้นได้ครับ แต่เลนส์ Ultra Wide เองไม่มี Night Mode Auto นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ครับ ส่วนกล้องหน้าก็ดีไม่แพ้กันนะ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ กล้องเซลฟี่มี สอง ระยะให้เลือกถ่ายกันนะครับ ค่าเริ่มต้นจะเป็นระยะใกล้นะครับ แล้วก็สามารถซูมเอาออกมาเพื่อเก็บแบบเต็มระยะของเลนส์ได้ด้วยนะครับ ก็จะกว้างกว่าเยอะ ถ่ายเซลฟี่ทั้งทีก็มี Beauty Mode ให้ใช้ด้วยนะครับ สามารถปรับรายละเอียดอย่างเรื่องของความเนียน รูปหน้าให้เล็กลง ดวงตาให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ หรือว่าอีกโหมดก็คือ auto นั่นเองครับ ซึ่งก็ปรับระดับความ auto ได้ถึง สาม ระดับด้วยกัน ผลออกมาก็คือรูปที่สวยกำลังดีเลยนะครับ หน้าเนี่ยก็เนียนตาก็โตขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าเนียนแบบไม่หลอกนะฮะ ดูธรรมชาติดี รวมไปถึง Dynamic Range ต่างๆ ทำงานดีมากเลยนะครับ พื้นหลังที่สว่างก็สามารถกดลงมาให้เห็นรายละเอียดต่างๆได้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Portrait นะครับ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ปรับระดับความเบลอได้นะฮะ เจ็ด ระดับด้วยกันเลย แล้วก็ถ่ายได้ สอง ระยะเหมือนการถ่ายปกติเลยนะครับ ผลออกมาก็คือตัดขอบได้สวยงามเบลอหลังได้อย่างสวยนะครับ และที่สำคัญคือ เอช ดี อาร์ เนี่ยทำงานด้วย ทำให้ฉากหลังนั้นไม่สว่างจ้าเกินไปครับและสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ความเบลอที่หลังได้ด้วยหลังจากถ่ายเสร็จนะครับ มีให้เล่นหลากหลายรูปแบบเลย และก็สามารถปรับระดับความเบลอของแต่ละเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไว้เล่นกันสนุกๆเลย การดูหนังชมคอนเทนต์เล่นเกมต่างๆ คือดีมากนะครับ เพราะว่าหน้าจอเขานี่ก็เรียกว่าสุดยอดจริงๆ หน้าจอขนาดกำลังดีนะครับ หกจุดสี่ นิ้ว Super AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับ สี่ร้อยสาม พี พี ไอ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า อัตราส่วนนั่นเองคมชัดสีสดนะครับ ตามสไตล์ Samsung เลย แล้วก็จอตัวนี้เนี่ยมีความสว่างที่ดีเลยนะครับ สามารถสว่างสูงสุดได้ หนึ่งพัน นิตส์ครับ ทำให้การชมคอนเทนต์ต่างๆ เวลาเจอแดดหรือว่าอยู่ข้างนอกนี่ก็ไม่ใช่ปัญหา แถมยัง smooth ด้วย refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ก็จัดมาให้ด้วยในตัวนี้นะครับ การ swipe การไถต่างๆ เรื่องของ interface ก็ลื่นตาไปหมด ยังไม่พอนะครับ หน้าจอนี้รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ อย่าง YouTube เองก็แสดงผล เอช ดี อาร์ ได้นะครับ แล้วก็ทาง Netflix เองก็สามารถแสดงผล เอช ดี อาร์ ได้ แล้วก็สามารถแสดงความละเอียดได้ที่ Full เอช ดี ด้วย และใต้จอเองก็มากับที่สแกนนิ้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสแกนได้เร็วแล้วก็แม่นยำสุดๆนะครับ แต่ถ้าสแกนตอนหน้าจอดับนี่ก็จะมีความหน่วงเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือที่ลอง test ดู แต่ถ้าหน้าจอติดนี่ก็เร็วมากๆครับ
꽃향기만 남기고 갔단다.
Galaxy A ห้าสี่ เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ ตัวบน หนึ่ง ตัวแล้วก็ตัวล่าง หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ คุณภาพเสียงอยู่ในขั้นดีครับ แล้วก็ความดังอยู่ในขั้นดี ยังไม่ได้ดังมากอะไร แต่ว่ารองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับ เวลาเปิดนั้นเสียงจะถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับ ผมลองเปิดแล้วก็ปิดดูรู้สึกได้เลยว่าเสียงดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ Dolby Atmos นั้นมีโหมดให้เปิดใช้งานกับการเล่นเกมได้ด้วยเล่นเกมต่างๆได้อย่างเมามันสะใจนะครับ ปรับภาพสุดได้เลยอย่างเกมนี้ Marvel Super War ปรับสุดแล้วก็ High Frame Rate ด้วยไม่มีกระตุกแม้แต่นิดเดียวลื่นๆนะครับ แล้วก็ความร้อนต้องบอกว่าไม่มีเลยก็อุ่นๆแบบธรรมดาเท่านั้นนะครับ เรียกว่าจัดการเรื่องของความร้อนได้ดีแล้วก็สเปคแรงด้วยครับโดยชิปตัวใหม่อย่าง Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ สถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้ทำมาใหม่ดีมากๆนะครับ ในเรื่องของความแรงเอง แล้วก็ในเรื่องของความร้อนหรือการจัดการพลังงานเองทำมาดีหมดเลย และชิปนี้ก็เร็วกว่ารุ่นก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มากับ แรม แปด กิก แล้วก็มีความจุตัวเครื่องที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ครับ และเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ด้วย คะแนน Geekbench นะครับ Single Core อยู่ที่ หนึ่งพัน Multi Core อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ครับแบตเตอรี่ต้องบอกว่าอึดจุใจมากๆ ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ผมใช้งานได้ดีมากๆเลยตลอด หนึ่ง วัน โดยไม่ต้องห่วงเลยว่า เอ้ย แบตมันจะหมดระหว่างวันนะครับ ใช้ยังไงก็รอดแน่นอนนะครับ ออกไปข้างนอกกลับมาถึงบ้านค่อยชาร์จสบายๆ ซึ่ง Screen On Time เนี่ยก็จะอยู่ถึงประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวยืนยันแหละว่าเออแบตมันอึดจริงๆส่วนการชาร์จนะครับ ชาร์จด้วยไฟสูงสุดได้ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ ผมถือว่าโอเคเลย อันนี้คือตอบโจทย์นะครับ เนื่องจากแบตอึดอยู่แล้วนะฮะ คือใครอยากจะเติมระหว่างวัน ยี่สิบห้า วัตต์ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ยี่สิบห้า วัตต์นี้ลอง test ชาร์จดู สามสิบ นาที จากแบตศูนย์นะครับ ก็ได้แบตกลับมาอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีไปสัก ห้าสิบ นั่นแหละนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ผมไม่ได้ติดอะไรตรงการชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์เลย ซอฟต์แวร์มาเป็น Android สิบสาม นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง เวอร์ชันใหม่นั่นเองก็ต้องบอกว่าทำงานได้ลื่นดีฟีเจอร์ครบนะครับ แล้วอีกอย่างนึงก็คือ One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยกินไฟน้อยลงด้วย ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าใช้ได้ยาวๆนะครับ Samsung เขาอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android ให้เลย สี่ เวอร์ชันด้วยกัน แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยต่อเนื่องนานถึง ห้า ปีครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าคิวมีงบ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผมซื้อตัวนี้แน่นอน Galaxy A ห้าสี่ ห้าG นะครับ เพราะว่าเขาเปิดตัวมากับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทอน หนึ่ง บาทนะครับ กับสเปคนะฮะก็คือ แรม แปด นะฮะ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์นั่นเองนะฮะ จากที่เห็นก็จะเห็นเลยว่าเขาให้ฟีเจอร์มาครบๆอยู่แล้วในเรื่องของซอฟต์แวร์เองของ Samsung เนี่ยก็เรียกว่าไว้ใจได้นะครับ พัฒนาต่อยอดจาก Google เรียกว่าอัปเดตบ่อยมากๆ แล้วก็ในเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก็จัดมาให้ค่อนข้างเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นจอนะครับหรือเรื่องของชิปเองก็เล่นเกมต่างๆ ปรับสุดได้หมดเลยลื่นๆนะครับแล้วก็เรื่องของกล้องเองที่พัฒนาขึ้นมาเยอะเลย โดยเฉพาะเลนส์หลักนั่นเองฮะก็เรียกว่าครบจบในตัวเดียวแบตก็อึดนะครับชาร์จก็ถือว่าไวใช้ได้เลย ถามว่าพี่คิวชอบทุกอย่างเลยเหรออวยหรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าไม่ได้ชอบทุกอย่าง ถ้าจะให้ติสักอย่างนึงนะผมขอละไว้แล้วกันก็คือเรื่องของคือหน้าจอเป็นหน้าจอที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าแบบว่าขอบมันเนาะตามสไตล์ของเราใช้เนาะถ้าขอบมันบางกว่านี้ได้เราก็จะ happy มากกว่านี้ใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นจุดเดียวแล้วกันที่ผมพูดถึงขึ้นมานะครับแต่โดยรวมแล้วในราคานี้และทุกอย่างที่เขาให้มาแบบนี้นะครับก็คือผมยกนิ้วให้เลยก็อย่างที่บอกครับว่าถ้ามีงบ หมื่นสี่พัน ซื้อตัวนี้แน่นอน Galaxy A ห้าสี่ ห้าG ตอนนี้ก็เรียกว่าขายแล้วด้วยนะครับใครสนใจก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อดูโปรโมชั่นกันได้เลยเรียกว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะครับ Galaxy A ห้าสี่ ห้าG ตัวนี้แหละนะครับผมคุณผู้ชมมีคำถามนะครับหรือว่ามีอะไรความคิดเห็นยังไงก็ลองเม้นต์มาได้เลยนะครับหรือใครใช้อยู่ก็แชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์เดี๋ยวมาคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกำลังใจด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คิวด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับ QTaymee ครับว่าจะมีสมาร์ทโฟน gadget เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมารีวิวมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้อง move on ต่อแล้วไปสมาร์ทโฟนตัวต่อไปจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงติดตามได้ครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ